สวัสดีครับผมสามภพ XCMG โดยบริษัท China Machine ประเทศไทยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอเทพสถิตแดนกังหันลมนะครับ แวะมาเที่ยวได้ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานการทำงานของรถปูยาง XCMG นะครับ ตัวนี้จะปูกว้างได้ 6 เมตร แล้วก็เครื่องยนต์คัมมินนะฮะระยะทางการปูเนี่ยตอนนี้เราปูมาได้แล้วนะฮะกว่า 20 กิโล และเดี๋ยวจะปูกันต่อไปที่ถนนสุรนารายณ์นะครับ ตรงศาลเจ้าพ่อหินลับนะครับ และเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ใช้งานนะครับ ที่เขาดูแลหน้างานโดยตรงนะครับ ควบคุมรถคันนี้นะครับ ว่าการทำงานของรถเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ทางพี่คนขับกันนะครับ ก็คนนี้เขาเป็นคนขับรถปูยางมาอย่างชำนาญนะครับเขาชื่อพี่ดิวครับผมสวัสดีครับ พี่ดิวครับ แผงหน้าปัดเนี่ยหมายถึงแผงการควบคุมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็โอเคครับ
โอเคก็คือ
เข้าใจง่ายครับ
เข้าใจง่ายเนาะแล้วก็ พวก การบอกค่าต่างๆ ก็มีครบถ้วนใช่ไหมครับ
มีครบครับ
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานก็ หมายถึงเรียนรู้ประมาณกี่วันนะครับพี่
ประมาณ2 วันครับ
ประมาณ 2 วันก็เข้าใจระบบทั้งหมดแล้วนะ
เข้าใจครับ
ไอตัวหน้าปัดตรงนี้เนี่ยมันมีบอกอะไรบ้างนะครับ
มีบอกชั่วโมงการทำงานครับแล้วก็เวลาเราปูไปได้กี่เมตรกี่เมตรครับแล้วก็อันนี้ก็น้ำมันครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ความร้อนรถครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นไอ้รอบเครื่องครับ
ส่วนแผงหน้าปัดตรงนี้ก็คือมีสัญลักษณ์บอก
ใช่ครับ
ง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวเก้าอี้นี่ก็คือมันปรับออกด้านบนได้
ปรับได้ครับ
วิสัยทัศน์ก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับเวลามอง สวัสดีครับ อันนี้พี่ตั้งนะครับ
ใช่ครับผมครับผม
ครับก็เดี๋ยวจะสอบถามเรื่องการทำงานของรถปูยางคันนี้ครับว่า กำลังเครื่องเป็นยังไง แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงาน ผลงานที่ออกมาหรือว่าคุณภาพของรถเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โดยรวมแล้วก็โอเคนะฮะแล้วก็การออกแบบการดีไซน์ก็โอเคครับเวลาทำงานก็ถือว่า โอเคปูเรียบอยู่ครับ
พวกระบบ safety นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็โอเคฮะอย่างสายไฟ ตรงไหนที่มันหลุดปุ๊บจะขึ้นหน้าจอจะบอกว่า
ก็คือมีครบ
ครับมีครบ
แล้วเรื่องพละกำลังในการ
ใช้ได้เลยครับใช้ได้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 ครับใช้ได้เลย
ขึ้นทางชันดันรถ ได้ครับ แล้วตัวระบบเซ็นเซอร์รถเป็นยังไงบ้างครับตัวนั้น
ระบบเซ็นเซอร์ ก็ โอเคครับ ก็คือในกรณีที่เราปูว่าเราปูความกว้างที่เท่าไหร่ เราจะต้อง ตั้งเซ็นเซอร์ให้มันเพื่อที่จะดึงมาให้มันดึงยางมาเนี่ยให้มัน balance กับความกว้างของเรา
ครับ เป็นไงบ้างครับกับการทำงานของรถปูยางของเรานะครับ จากหน้างานจริงเลยนะครับ ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ นอกจากรถปูยางเนี่ยเครื่องจักรทำถนนของเรานะครับ ก็ยังจะมีรถบดล้อยางด้วยนะครับรถเบรกดาว แล้วก็มีตัวแผ่นยางมะตอยด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 094 983 3399 นะครับ บริษัท China Machine ประเทศไทยนะครับ 094 983 3399 นะครับ วันนี้ผมสามภพ XCMG ขอบคุณมากที่รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ